อ่ะสวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะไปตีแพ็ค Clash of Titan นะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปที่ท่าเรือกันก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าพี่พร้อมที่จะแลกเจ้า The Big One แล้ว โอเค นี่มาถึงที่ท่าเรือแล้วนะครับ ไปที่นี่ The Big One พร้อมแลกหมดทุกตัวแล้วนะครับ ตัวแรกเลยก็จะเป็นเจ้า Blue นะ เสียดายนะเนี่ยเลเวลสี่สิบแล้วด้วย ต้องใช้เลเวลสี่สิบในการแลก ตัวที่สอง Deinonychus เลเวลสามสิบนะ ต้องหายไปเลย ตัวต่อไปเจ้า Carnoraptor เลเวลสี่สิบเพิ่งปั้นเสร็จใหม่ๆเลย ตัวต่อไป Spinoraptor เลเวลยี่สิบนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเจ้า Raptor Gen สองนะเลเวลยี่สิบ โอเค เดี๋ยวก็ทำการแลกกันเลยนะครับ ready พร้อมแล้ว ใส่เลย โอเค The Big One มาเป็นของพี่ซะดีๆ ได้แล้วปลดล็อกแล้ว โอเค ต่อไปก็ใช้ดี เอ็น เอม่วงซื้อเขาได้แล้วนะครับ เสียไปหลายตัวพอสมควร นี่ ค่า status ของเขา ค่าโจมตีเขาถือว่าเท่มากเลยนะสำหรับท่าโจมตีของเขา โอเค เดี๋ยวเราเงินเขียวขาดแคลนไปเปิดแพ็ค เจ ดับเบิลยู กันดีกว่า นี่ โอเค ตั้งหน้า Concavenator ละกัน ขอเงินเขียวสัก ห้าร้อยหรือพันหนึ่งหน่อยนะ ได้อะไร โอเค ได้เงินเขียว อันที่สามอะไรเนี่ย ไม่ได้แล้วนะ ได้แค่อันเดียว ออตตาแคนทัสนะครับ จะเป็นปลาน้ำลึกนะ โอเค ที่ต้องการคือต้องการเงินเขียวเท่านั้นนะครับ แต้ม เจ ดับเบิลยู หกร้อยห้าสิบ โอเค เดี๋ยวเราไปตีแพ็ค Clash of Titan ซึ่งแพ็ค Clash of Titan ประจำเดือนนี้ก็เป็นเจ้า มีแพ็คตัวนี้ใหม่เข้ามานะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาตีแล้วกัน แพ็ค Clash of Titan เดือนนี้นะครับ เป็นเจ้า BRACHIOSAURUS นะครับ เจ้าคอยาวยักษ์ใหญ่เลย เงินเขียว อ่ะสามอันเลยนะ ถ้าได้ครบสามอันก็จะได้พันห้าเลย ห้ารอบไป กินเนื้อหมดเลย เราก็ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ใช้บริการเหมือนเดิมเลย เจ้าดิปโปเซลาปิส อ่ะ โอเค แล้วก็ใช้พี่ใหญ่หนึ่งตัว ตัวที่สามใช้ สไปโนไม่เอาอะ นี่ละกันดิเมโทคานัสนะครับมา เราชนะทางอยู่แล้วเราชาร์จได้ รอบแรกน่าจะสบายๆไม่น่ามีปัญหาอะไร ของเขามีสองแต้ม แล้ว ตีมาสองเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ขอป้องกันสองชาร์จหนึ่ง สองแต้มนี้ ตีมาสองนะครับ โอเค แล้วก็สละชีวิตแล้วขอชาร์จสี่เลย เขามีสาม แล้ว ไม่ทำอะไร โอเคแล้วก็ขอชาร์จสี่ โจมตีสี่ เข้าหนึ่งแต้ม ได้ต่อนิดนึง ตอนนี้เขามีสี่นะครับ เฮ้ย เข้าสู่ใช่ไหมเนี่ย ชาร์จสี่ป้องกันสี่ เข้าสู่นะครับตอนนี้เข้าสู่แบบเต็มตัว ใครโจมตีก่อน ไม่ทำอะไร เราก็ขอชาร์จสี่ ป้องกันสี่อีกที เขายังคงป้องกันสี่อยู่นะ สี่แต้มรอบนี้ตียัง โอ้โหเสียเวลาจริง เราก็ ชาร์จสี่ป้องกันสี่ต่อไป เขาก็ยังคงป้องกันสี่ สี่แต้มนี้มาได้แล้ว โจมตีมาแล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ใส่เลยเนาะ กี่แต้มเนี่ย ต้องสี่แต้มนะครับแล้วก็ชาร์จไป โจมตีสี่ไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สอง เจ้าสกอร์เปียสเล็กนะครับ เขามีสี่แต้ม แล้ว เฮ้ย ชาร์จสี่ป้องกันสี่ดิ เข้าสูตรอีกแล้วโอ้โหเข้าสองรอบติดเลยนะ ไม่ค่อยเคยเห็นขนาดนี้ ไม่โจมตีด้วย ขอ ชาร์จสี่ป้องกันสี่ ยังคงป้องกันสี่อยู่นะครับ ตีได้ละเสียเวลา ตีได้แล้ว ยังนะครับ ก็ชาร์จสี่ป้องกันสี่อีกที เขายังคงป้องกันสี่นะ เพื่อมันเสียเวลาเนี่ยรอบแรกยังไม่ จบเลย โอเคตีมาสี่แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวก็จัดการต่อได้เลยก็ สี่แต้มเหมือนเดิมได้ไหม ต้องห้านะ แล้วก็ชาร์จไป โอเค ไป นอนซะเรียบร้อย เรามาดูกันว่าเจ้าดิปโปเซราปิสตัวเดียวจะเก็บเขาได้หมดไหมเนี่ย มีสี่ เข้าสู่อีกดิ โอ้แต่ครั้งนี้เขาตีมาสี่นะครับ ไม่เป็นไร โอเค โอ้โห ดิปโปเซราปิสเก็บไปได้สองตัวเลยนะ พี่ใหญ่ลงมาก็บอกว่าชิวๆเลย ก็จัดเลยครับเจ็ดแต้มไป เจ็ดแต้มไปนอนซะ ไป นอนได้แล้ว ฟับ ฟับเรียบร้อย ชนะไปนะครับรอบแรก ค่อนข้างจะเสียเวลานะ เพราะว่าเข้าสูตร โอเค ได้ ดี เอ็น เอ ม่วง เจ็ดสิบห้า นะครับ ไปต่อรอบที่สอง อ่า เราก็ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวแรกเหมือนเดิมเนาะ แต่ก็จะต้องป้องกันนี่ แล้วก็พี่ใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็ดิเมโท โอเค ต้องป้องกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนนกมาแน่ๆเลย เราก็ขอป้องกันหนึ่ง ตอนนี้เขามีสองแต้มแล้ว เปลี่ยนตัว แล้วตีไหม ตีไหม ตีมาหนึ่งนะครับ โอเค คราวนี้เราก็ป้องกันหนึ่งก็ได้นะ ชาร์จไป สองแต้ม ไม่ตีเลยเหรอ เราก็ขอชาร์จสี่เลย เขาป้องกันสอง ยังคงมีสามแต้มอยู่แล้ว ไม่ตีด้วย ชาร์จสี่ โจมตีสี่ ไป เข้าหนึ่งแต้ม โอเค อย่าบอกนะว่าเข้าสูตรอีกอะ สี่แต้มนี้ โจมตีมาสี่นะครับ โอเค ยังไม่เข้าสูตรเนาะ เราก็นอนไป พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ลงมา ก็ จัดการเลย ป้องกันต้องสามนะ แล้วก็ชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สอง สี่ สี่ไหม ตีมาสี่นะครับ ดีมากไม่เสียเวลา เข้าเราหนึ่งแต้มเข้าหมด เราก็จัด สามแต้ม ก็ชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเจ้านกเมเทีย ตีแรงนะครับตัวนี้ แต่มันจะเลือดน้อยไปหน่อย ตีมาแค่สาม โอเคเรานอน ดิเมโทคานัส แต้มเหลือๆอยู่แล้ว เราก็จัดเลยครับเจ็ดแต้มไป เข้าหก คำราม แล้วก็คานไป กัดซะ เรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่สองของการตีแพ็ค Clash of Titan ก็จะได้ ดี เอ็น เอ ม่วง เจ็ดสิบห้า ครับ ไปต่อกันรอบที่สาม ก็ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวแรกก็ต้องเจ้าเออยอฟเนาะ แล้วก็พี่ใหญ่ หนึ่งตัว แล้วก็สไปโนทาซูคัส โอเคมา อย่างนี้แหละ อ๋อ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัวแน่ เราต้องป้องกันนอนก่อนนะ เขามีสอง สองแล้วเปลี่ยนจริงๆด้วย โห ตีแรงน่าดู ตีมา ตีมา โอเค ตีมาชนนะครับ ไม่เป็นไร เราก็ขอป้องกันสองต่อ ตอนนี้เขาสองแต้ม ไม่ทำอะไรอีก งั้นเราสละชีวิตแล้ว ชาร์จสาม เขาป้องกันสอง ตอนนี้เขามีสามแต้ม ตีมาให้หมด เฮ้ย ไม่ทำอะไรอีก เราขอชาร์จสี่โจมตีสามไป ไม่เข้าเลยเหรอ อย่าบอกนะเข้าสูตร มีสี่ เอ้า ไม่ตี เฮ้ย มันเข้าสูตร ชาร์จสี่ ป้องกันสี่ดิ โอ้ เข้าสูตรอีกแล้วนะครับ เข้าสูตรมันก็เสียเวลานะ เอาจริงๆ อืม เราก็ไม่เป็นไร ขอชาร์จสี่ ป้องกันสี่ต่อ เขายังคงป้องกันสี่อย่างเหนียวแน่นเลยนะ สี่นี้มา ไม่ทำอะไรอีก เอ่อ ชาร์จสี่ ป้องกันสี่ต่อ ไม่อีกเนาะ มา โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไร ชาร์จสี่ ป้องกันสี่ เดี๋ยวรอบหน้าเราตีแล้วดีไหม ตีต่อไปหนึ่งแต้มอ่ะ เขาจะได้เหลือ หกพันสามร้อย กว่า อินโดแรปเตอร์เรา เดี๋ยวตีเลย ตีไปห้าแต้ม แล้วก็ชาร์จไป เข้าหนึ่ง โอเค อินโดแรปเตอร์เราตีสองทีมันจะ หกพันสามร้อย กว่าๆโอ้ย แล้วทำไมไม่ตีมาสี่ อื้อหือ มันเหลือหนึ่ง โหเราต้องตีสามแต้ม ป้องกันก็ต้องสี่อะเนี่ย ต้องป้องกันสี่อะเผื่อเขาไปชาร์จ โอเคเข้าสองไปนอนก่อน อินโดแรปเตอร์ Gen สองของเขา ยังไง สีนี้ ตีมา โหไม่ตีด้วยนะ เปลี่ยนตัว แล้วก็ขอ ชาร์จหมด ขอป้องกันสี่เฮ้ยเข้าสูตรไหมเนี่ย เข้าสูตรก็เจ๋งเลย เอาเขาตีมาสี่แล้วนะครับ โอเค พี่ใหญ่เราลงไป ก็ต้องจัด ต้องป้องกันสาม ชาร์จหนึ่งไป สามแต้มไปนอนก่อน ตัวสุดท้ายตีมานะ อย่ากักตีมาตีมา มีสี่ ตีมาตีมา โอ้โหไม่ตีเลย เราต้องเสี่ยงตีแล้วเนี่ย จัดไปห้าแต้ม โอ้โหเจอต่อ ป้องกันสี่เลยอ่ะเฮ้ยแพ้ตานี้โอ้โห แสบจริงๆ เอ ไอ แพ้เลย โอ้โห สู้มาตั้งนานดันแพ้ อื้อหือเสียเวลาจริงๆกูแต่สุดยอด เอ ไอ มาอีกรอบหนึ่ง เอาครึ่งบกครึ่งน้ำ คราวนี้ใช้เจ้า อะไรดี แถวนี้เหรอ โอ้ไม่ได้ เราต้องใช้บริการเจ้าคาโปซูคัสเจนสองอะเนี่ย แล้วก็พี่ใหญ่อินโดมาเลย แล้วก็ เอา แอร์โคเลยไหมสไปโนทาซูคัสไม่เอาแอร์โคเลยแล้วกัน มา โอ้โหเมื่อกี้รอบเมื่อกี้ทำแสบมากป้องกันสี่ตาสุดท้าย โอเคเราป้องกันไว้ก่อน ส อง เปลี่ยนมา เปลี่ยนตัวนะครับ แล้วตีมา ตีมานะ อย่ากักนะ โอเค ตีมาหนึ่ง ไม่เข้าครับ เราก็ขอป้องกันสองต่อ สองแต้มนี้ตีมาอีกมา โอเค ตีมาสอง เดี๋ยวเราก็ ชาร์จสามเลย สามนี้ ตีมาสามนะครับ แต้มหมด โอเค ไม่มีปัญหา สำหรับเจ้าตัวนี้เราก็ต้องจัด สามแต้ม ป้องกันก็ต้องสามนะ แล้วก็ชาร์จไป สามแต้มไป นอนก่อน โอเค พี่ใหญ่ของเขา เจนสอง มีสี่ ตีมาสี่นะครับ แต้มหมด เออผิดกับรอบเมื่อกี้เลยเนาะ เราก็จัด สามแต้ม แล้วก็ชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะ เรียบร้อย ตัวสุดท้าย จะทำอะไรก็ทำ น่าจะตีมาสี่แหละ ผิดกับรอบเมื่อกี้เลย ตีมาสี่นะครับ แต้มหมด โอเค เรานอนไป แอคโคลงสนามมาก็ จัดเลย หกแต้ม ไป นอนซะ หกแต้ม ฝับฝับ เรียบร้อยครับ แก้มือได้นะ รอบที่สาม โอเคครับ ก็ชนะไปในรอบที่สามของการตีแพ็ค Clash of Titan นะครับ ดี เอ็น เอ ม่วง เจ็ดสิบห้า มารอบสี่ เสียเวลามาเยอะละ เอ่อ เล็บยาวเจนสอง โอเค แล้วก็พี่ใหญ่ โอเค แล้วก็ เอาเจ้า ลาจาเลยละกัน ไม่ค่อยได้ใช้นะช่วงนี้ มา อย่าให้โมโห เราชนะทาง แต่ต้องป้องกันนะ มันโจมตีแรง เผื่อเปลี่ยนตัวด้วย ต้องป้องกันไว้ สองแต้มเขา อ่ะตีมาสองเลยนะ เห็นไหม เจ้าตัวนี้มันตีแรง ครึ่งหลอดนะเนี่ย ป้องกันสองต่อไปเลยเนาะ ไป สองแต้มนี้ ตีมาอีกสองโอเค ไม่มีปัญหา เราก็ขอสละชีวิตแล้วชาร์จสาม สามแต้ม มาให้หมด เปลี่ยนตัวแล้วนะทีนี้มีสอง สองแล้ว โอ้โหตีมาแค่หนึ่งด้วยเหลือหนึ่งนะ เหลือหนึ่งทดไว้ในใจ เราก็ต้องตีเผื่อไป โอ้โหต้องตีสี่ ป้องกัน อย่าเอาไปชาร์จนะ ต้องป้องกันหมดนะถ้าเขาไปชาร์จเป็นสี่เป็นห้าแต้มเออ ดีนะเข้ามาป้องกันไว้ ถ้าเมื่อกี้เข้าไปชาร์จนี่เราถึงขั้นแพ้เลยนะเนี่ย มีสี่ ตีมา โอเคเยี่ยมตีมาสี่ เข้าเราแค่หนึ่ง สำหรับเมเทียนี้ก็จัดให้เขาหน่อยไปสองแต้มแล้วก็ชาร์จต่อเลยไปรอบนี้ชนะ ไปสองแต้มเรียบร้อย เซกโน ซูคัต จะทำอะไรเราไหมสี่แต้ม ตีมา สามเองเหรอโอเค ไม่มีปัญหาครับเขาแพ้ทางเจ้าราจาเราอยู่แล้วนะ เราก็จัดเลยหกแต้มไป เข้าห้าฟับฟับ เรียบร้อยไปสิ ชนะไปนะครับในรอบที่สี่ของการตีแพ็ค Clash of Titan นะ ดี เอ็น เอ ม่วงเจ็ดสิบห้าและแล้วก็มาถึงรอบสุดท้าย กินเนื้อหมดเลย ครึ่งบกครึ่งน้ำเอาตัวอะไรดี คูลาเลยไหม เอาคูลาไปชาร์จได้ แล้วก็พี่ใหญ่ หนึ่งตัว แล้วก็ กินเนื้ออีกตัวหนึ่งเอาเจ้า นี่ละกันเนาะ บาลีโอนิก โอเคมา คูลาอย่างนี้เราชาร์จได้ขอชาร์จก่อน ของเขาสองแต้ม แล้วก็ตีมาสองเลยนะ โอเค เราก็ขอป้องกัน ชาร์จ ตีมาอีกดิสองแต้มเดี๋ยวจะสวนให้ดู โอ้ไม่ตีนะครับรอบนี้ โอเคงั้นเราสละชีวิต ขอชาร์จสี่ เขาป้องกันสอง รอบนี้มีสาม อ่ะ ตีมาให้หมดนะ เอาไม่ตีไม่ตี เราก็จัดเลย ไปห้าแต้ม โอ้โหป้องกันสามยังไม่นอนนะเนี่ย โอเคมีสี่ แล้วก็ตีมาสี่นะครับแต้มหมด โอเค พี่ใหญ่ ก็ต้องจัดเลย ไป ป้องกัน สาม ชาร์จสามไป หนึ่งแต้มเพียงพอให้เป็นนอนซะเรียบร้อย ตัวที่สองสกอร์เปียสเล็ก ตีค่อนข้างจะแรงนะเนี่ย มีสี่ มาให้หมด เยี่ยมมาก เข้าเราแค่หนึ่งนะ โอเคเราก็ใส่ไป แล้วก็ชาร์จส่งต่อ สามแต้มไป นอนซะ ตัวสุดท้ายแล้วยังไงก็โดน ถ้าไม่ตีมาก็โดนเลย จัดมาสามนะครับกักไว้หนึ่งเนาะ กักไว้ทำไม งั้นเจอเจ้าบาริโอนิกลงสนามมาแล้ว ก็ จัดท่าไม้ตายเลยแปดแต้มไป เข้าเจ็ด คำรามแล้วก็วิ่งไปกัด ฟับเรียบร้อย ชนะไปทั้งห้ารอบนะครับของการตีแพ็ค Clash of Titan นะ ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับเพราะมันเข้าสูตรเนาะ ได้มาแล้ว เงินเขียวเออ เฮ้ยได้เงินเขียวอีกอันนึงโอเคแล้วก็ได้เจ้า BRACHIOSAURUS มานะครับ เจ้ายักษ์ใหญ่คอยาวนั่นเองแต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งพันสามร้อย เยี่ยมเลย ปลดล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้า BRACHIOSAURUS เนาะ โอเค ก็ไปรับภารกิจรายวัน แล้วก็ รับ ดี เอ็น เอ แดงอย่างละห้าสิบเลยเยี่ยมมาก เรียบร้อยไปนะครับ สำหรับการตีแพ็ค Clash of Titan ประจำเดือนนี้เนาะ นี่ BRACHIOSAURUS นะครับ พี่ก็มีเลเวล max แล้วนะเพิ่งจะเสียตัวเลเวลสามสิบไปในการแลกตัวไปนะครับ นี่คอยาวมากดูกรงมันดิอย่างใหญ่อะ สูงมากเลยนะเนี่ยเห็นทิวทัศน์ กว้างเลยอะมุมกว้างเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ